สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันพ่อนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์คุณครูเหมียวจะมาทบทวนเกี่ยวกับกิจกรรมวันพ่อกันนะคะ ว่าวันพ่อคืออะไร นะคะ แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง นะคะ อ่ะเริ่มจากประวัติของวันพ่อกันก่อนเลยนะคะ วันพ่อนะคะคือวันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ อีกไม่กี่วันนะ ตอนนี้วันที่ 3 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้วันที่ 3 นับไปอีก 2 วันนะคะ ก็จะเป็นวันพ่อแล้วนะคะ วันพ่อเนี่ยเป็นคล้ายกับวันพระบรมราชสมภพหรือก็คือวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 นะคะ ต้องเป็นองค์ก่อนหน้านี้เนาะซึ่ง นี่คือพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านนะคะ และท่านมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เนาะ อ่ะ โอเคนะคะ เด็กๆรู้จักดอกไม้อันนี้ไหมคะ มีใครรู้จักดอกไม้อันนี้ไหม ส่วนใหญ่เด็กๆจะรู้จักว่าดอกมะลิเป็นดอกแทนวันแม่ แต่มีใครรู้ไหมคะว่าดอกวันพ่อคือดอกอะไร มีใครรู้ไหม อ่ะ หน้าตาแบบนี้น่าจะไม่เคยเห็นแน่ๆเลยนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเรียกว่าดอกพุทธรักษา นะคะ ดอกพุทธรักษา ซึ่งเป็นดอกประเภทเป็นไม้เป็นกอนะคะอาจต้องปลูกนะ หาขึ้นทั่วไปค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ การมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อของเราเนี่ยเป็นการ บอกถึงความรักและก็ การเคารพบูชานะคะ ซึ่งดอกพุทธรักษาเนี่ยเป็นความหมายของมันนะคะ หมายถึงผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่ครอบครัว พุทธรักษารักษาหมายถึงปกป้องดูแล ฉะนั้นคุณพ่อจึงเปรียบเสมือนผู้ปกป้องดูแลนะคะ พวกเราและครอบครัวของเรานะคะ
ฟังฟัง
ต่อมาหลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าสีเหลืองเป็นสีประจำวันเกิด ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ถ้าวันแม่เป็นสีฟ้า สีเหลืองก็เป็นของพ่อนั่นเองค่ะ โดยในหลวงของเรานะคะมี พระนามเต็มว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรอันนี้เป็นพระนามตอนที่ยังทรงมี พระชนชีพอยู่นะคะ เนาะอ่ะโอเคค่ะ
หนูเห็นหน้าจอเล็ก
นะคะ คราวนี้เรารู้ไหมคะว่าพระองค์ทำอะไรถึงได้วันเกิดของพระองค์ถึงสำคัญต่อ พวกเราชาวไทยทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในหลวงนะคะ ตั้งแต่ทรงครองราชย์ขึ้นมาเนี่ยก็ทรงเสียสละเพื่อประชาชนมากมายเลยนะคะ เพื่อให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะจึงได้ระลึกให้วันเกิดของพระองค์เป็นวันพ่อของทุกปี อย่างเช่นสมัยก่อนนะคะเด็กๆรู้ไหมว่าประเทศไทยของเราแห้งแล้งมากเลยนะคะโดยเฉพาะแถบอีสานนะคะพระองค์ไปยังที่ต่างๆที่มีความแห้งแล้งทุรกันดารไปปรับปรุง นะคะไป ช่วยแก้ปัญหาชาวบ้านนะคะอย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างนะคะภาพนี้นะคะเป็นภาพที่พระองค์ทรงคิดโครงการฝนหลวงก็คือ ให้ก้อนเมฆปล่อยสารเคมีให้เครื่องบินนะคะปล่อยสารเคมีใส่ก้อนเมฆปั้นให้ก้อนเมฆอ้วนขึ้นแล้วก็ปล่อยน้ำฝนตกลงมาเพราะเมื่อก่อนประเทศไทยเราแห้งแล้งมากน้ำก็หายาก นะคะนอกจากนี้อันนี้ด้านล่างเป็นกังหันชัยพัฒนานะคะคือทำให้น้ำเสียเพราะว่าในกรุงเทพมหานครนะคะจะมีคลองเยอะแยะเลยแต่คลองอ่ะ
ไม่เห็นภาพครับ
แต่น้ำกลับเน่านะคะก็เลยมีการคิดโครงการกังหันชัยพัฒนาขึ้นมา
ไม่เห็นภาพครับ
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณครู
ไม่เห็นภาพครับ
เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
โอเคค่ะ อันนี้เป็นภาพในหลวงนะคะไปยังสถานที่ธุรกันดารต่างๆนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะท่านไปแก้ปัญหาเข้าไปดูเลย สิ่งที่ทำให้กษัตริย์ของเราหรือรัชกาลที่9แตกต่างจากประเทศอื่นๆก็คือ กษัตริย์ของเรานะคะทรงทำงานหนักมากในขณะที่กษัตริย์หลายประเทศที่เราจำได้ก็คือจะอยู่ในพระราชวังใช่ไหมคะแต่พระองค์เนี่ยกลับออกมาทำงานหนักดูแลประชาชนอย่างดีทำให้พวกเรานะคะเป็นประเทศที่ พัฒนาขึ้นนะคะเกษตรกรรมรุ่งเรืองมากขึ้นชาวบ้านแก้ปัญหานะคะมีวิธีการแก้ปัญหา ดีขึ้นนะคะ คราวนี้ เราควรจะกตัญญูแสดงความขอบคุณคุณพ่อของเราอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ เรานะคะ ในเมื่อท่านเลี้ยงดูเราเราก็ต้องช่วยดูแลเลี้ยง ดูแลท่านในยามที่ท่านเจ็บป่วยใช่ไหมคะเพราะตอนที่หนูไข้ขึ้นคุณพ่อก็จะดูแลหนูอย่างดีนะคะหรือการแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานของท่านท่านกลับมาจากการทำงานเหน็ดเหนื่อยหาเงินมาเลี้ยงดูพวกหนูหนูอาจจะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระอย่างเช่นการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆหรือเวลาคุณพ่อกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ยพวกหนูอยู่กันออนไลน์ที่บ้านเวลาคุณพ่อกลับมาเนี่ยก็อาจจะวิ่งไปหาน้ำเย็นมาให้คุณพ่อนะคะคุณพ่อจะได้หายเหนื่อยนะ แล้วก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านเพราะคุณพ่อคุณแม่นะคะ คิดแต่สิ่งดีๆให้กับหนูเสมอนะคะ สิ่งที่ให้เนี่ยให้ทำเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะคะ ท่านหวังดีกับพวกหนูฉะนั้นเวลาคุณพ่อคุณแม่บอกให้ทำอะไร ก็ต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะ ถึงเวลาทำกิจกรรมแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการ์ดที่ทำแล้วเนาะคุณครูเหมียวได้ส่งแบบการ์ดไปแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองปริ้นรูปภาพการ์ดขึ้นมานะคะ โดยตัดขอบรอบนอกทั้งหมดนะคะ หรือก่อนที่จะตัดจะระบายสีก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องลำบากกลัวกระดาษขาดนะคะ ระบายสีให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยตัดเป็นแบบนี้นะคะคุณครูเหมียวมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ นี่อันนี้คือตัวอย่างที่เพื่อนทำให้นะคะ สวยไหมคะ สวยไหม
สวยครับ
อันนี้ซึ่งสามารถไปหาดูได้ในไลน์นะคะ เพื่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมียวขอยกเลิกอันนี้ก่อน โอเคค่ะ นะคะ เพื่อนทำการ์ดมาให้นะคะ ซึ่งการ์ดเป็นหน้าตาแบบนี้ สวยไหม นะคะ หน้าตาเวลาหนูไปปริ้นในไลน์หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษหนูสามารถระบายสีก่อนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นตัดรอบนอกนะคะ ห้ามตัดตรงนี้นะ ตรงนี้เอาไว้พับนะคะลูกนะคะ หลังจากที่หนูระบายสีแล้วตัดออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ หนูก็พับเข้ามา พับเข้ามานะคะ พับเข้ามาแล้วก็หักดอกไม้พับเป็นแบบนี้ก็จะได้หน้าตา การ์ดวันพ่อที่มีดอกพุทธรักษาแสนสวยอยู่ข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ เด็กๆสามารถหาทำกันได้ หรือถ้าสมมติไม่มีการ์ดวันพ่อนะคะ ไม่ได้ปริ้นมา สามารถลองทำการ์ดในแบบของตัวเองก็ได้นะคะ นะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องเขียนชื่อจริงนะ เขียนชื่อจริงแบบนี้นะคะ เขียนชื่อจริงเนาะใช่ค่ะ ของข้าวหอมทำคล้ายๆกับของครูเหมียวเนาะทำขึ้นมาเอง หนูตอนประกบอาจจะวาดดอกพุทธรักษาแบบนี้เพื่อที่จะได้สวยงามมากขึ้นนะคะ จะได้เป็นเหมือนกับเปิดหน้าต่างมาดู สวยไหม เป็นเหมือน pop-up นะคะโอเคค่ะ ก็ได้ดูได้รู้เกี่ยวกับวันพ่อแล้วนะคะ แล้วก็ นะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมียวจะให้เวลาไปทำการ์ดวันพ่อนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปผลงานสวยๆอันนี้นะคะ ส่งลงในไลน์กลุ่มเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ดูว่าการ์ดวันพ่อของแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง หลังจากนี้อีก2วันก็คือวันพ่อก็เอาการ์ดแสนสวยของเราเนี่ยมอบให้กับคุณพ่อของเรานะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายค่ะ